คืออยู่ยังจ้ะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดียามแรงๆพี่น้อง พ่อๆกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ลงคลิปบัดมื้อ
มื้อนี้ลงคลิปเบิดมื้อมื้อนี้
สบายดี
บ่มีคอนเทนต์พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ครอบครัว
แม่มินี่ไปซีดเบ็ด ได้ปลามา ชวนเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย จะสิถ่ายยังไงพี่น้องเบิ่ง ไม่มีคอนเทนต์วันนี้ก็เลยสิลงตอนมืดพี่น้องเอ้ยเพื่อเพื่อแล้วมันก็รับสองทุ่มหมดแล้ว คลิปนี้เพื่อสิออนแอร์ออกอากาศก็ได้
ไปเข้านอนเลยบ่
อย่าเฝ้านอนรับปลากันเด้อ เอฟ ซี ก็ได้เนาะ เบิ่งปลายังเนี่ย
เข่ง
เก่งคำ นี่
ทิพย์บ่
เนื้อปลาเค็งพี่น้องเอ้ยแม่มินี่เพิ่น เฮ็ดเมนูป่นเพิ่นว่า กินกับตำทั่วเอ้ยกับตำทั่ววะกินกับมักทั่วนี่
บักถั่ว
กับบักถั่วแล้วก็ผักขะเม็ก อันนี้ก็จะเป็นผักขะเม็กพี่น้องเอ้ยงามๆเลยเปิดทุ สุดยอดเลย
ไปวนค่ะอีห้างพี่ละบ่ลงจอดเก็บเอา
แล้วก็มีลวกหมักบวบ ต้มหมักบวบแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมกปลา
อาหารแรงเฮาเนี่ย เดี๋ยวจัดผัดตูกถาก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึง
ทั่วคือหมากหน่อยครับ ล้างแล้ว
หมักปลายมัน
มันบ่ตึงไปได้เนาะ
อืม สบายดีท่าแม่
โอ้ยนั่งกันอยู่ สวัสดีพี่น้อง กำลังจัดครัวกิน
หมกปลาซิวก็มีบ่
เงินห้องพี่น้องเอ้ยมกปลาซิวอันนี้
ปลาที่เท่ามีหมกปลาซิวน้ำแน่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ อ่ะ มกแสนผักกระแยง
หมกปลาซิวโอ้ยแซ่บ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 
หัวจิงไข่แสบ
โอ้คือมาเบิ้ลแท้นะ แป้งนัวเน้นๆลูกสาวบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อนอนน้ำน้องเพิ่น
เด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวนอกกันเด้อพี่น้อง
บัวอะไรยายห่าง
สบายดีพี่น้อง
ปนป่าน้องมินนี่แม่มินนี่ไปหา
ไปฉีดเบ็ดพี่น้องเอ้ย
บ่อะไรใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย
สิบเอ็ด
ลงมือ คนปลาเข็ง ลวกบวบ
ไว้ทางแม่ลอยสิ
ทั่ว แล้วก็
ไปแล้ว
มกปลาซิว
ซึ่งบ่
มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ถึง
กูสุกคน ชุมองชุบอนอู้เขาก็ฮ้อนแน่เนาะ
เขามันก็สวย
กินความความฮ้อนความความเมา
ข้าวก็ร้อน
พักขะเม็กเนี่ย หลับก้อยซอยจุสุดยอดได้นะ
งามเลยเนาะ หยอดแดงเนาะ
เดี๋ยว
บ้านข้างเลี้ยงเด้ผักกระมิก
มือตื้ออยู่กล้องก็บ่
หลายวะ
ลาย
งามบ่งาม
ตะกกใหญ่ กกน้อยก็เบิดก็เอามาปลูกมันบ่ติดมันไก่เนาะ เซ่ บ้านเขาก็ข้าวผักเซ่
นี่ใช่เลย
เป็นหยอดขาว
ข้าวเสร็จเอกเต็ง
จะเฮิงไม่ได้จีหนาวพี่น้องเอ้ย เข่าก็แล้วเลยจะเก้าเนาะ เกี่ยวเข่าย้ำเกี่ยวเข่าเนี่ยโอ้ลมหนาวเถอะเลยแต่
อายุปกติ
แต่อ่อน อืมหอนนะ
โอ้โห
สองคำเลยนะเมนูหน่อยเอาหมูลง
กินหอม
ลวกหมกบวบอันนี้
คุยแล้ว แต่หมกบวบเป็นห้ากระสะดวก
อืม อืม
ที่ก็มาไม่ง่ายแถวมันมันสิแก่บ่ล่ะ
พี่เอานะ
ไม่ใหญ่ไปหาเพิ่นบ่เห็น
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน
เนาะ
ไก่มันหลาย
เอาเอาหน้า
อารมณ์บ่ถูกบ่
บ้านเฮาย่ำห้อยหลายกว่าย่ำนาเนาะ
บอกมันนาไปแล้วว่าคนซีก็เป็นดี เนาะ
น้ำโพดแล้วก็บ่ดีเนาะ
แต่ก็ว่า มันหนาวเฮิงคนสิดี
อืม
ก็มันบ่มีคน
เอาไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวหมดเนาะ
คนทันสมัย
ผลจะไหมผลบดีหลายกว่า
ข้าวเนี่ยตรงก็บ่ค่อยได้ลงตรง นะ
ผลบดีเออ
มันลงจะเสื้อ
อืม
เป็นน้ำมันหวยไว้เครื่องเครื่องฟังเสื้อหนึ่งเหมือนบ่
อืม น่าบไดีอยู่ตรงไปได้ฐานะ
นะก็ยาก
ของผลบ่ค่อยมากครับ ตกแบบว่า เรื่องกันไว้เรียบ น้ำแกงอย่างที่เหลือนะ ประมาณน้อยแต่เถื่อก็แล้ว แต่ก็ยุดไปแล้ว เก่าโหกลางเว้นก็ตกกลางคืนก็ตก
ลิ้นเบิดมือ
อืม
ดีมันดี เฉพาะหางแลนเนาะ การดำมันใหญ่บอนเดียว ทางนี้ช่องก็บ่ใหญ่
เบิ่งละ จ้ะ
อืมมาได้เบิ่งเลย เปิดมากกินโลดไปเนาะ สาวโบอยู่ก็สิเงียบเหงาเนี่ยจักหน้อยพี่น้องเอ้ย น้องบอกกินนอดเอื้อยอะไรก็ได้
อืม
น้องบ่มีหมู่
น้องอยู่บ่มีหมู่
เอาเออเพิ่นโซ่เอา
แม่ก็ยั่วเอาแล้วเนาะ
อืม
ไม่ได้หยังก็ชื่อให้นะ
อืม
ไม่ชวนมาค้ากับบริษัทแล้ว
อืม
มันอยากให้ลูกมาอยู่น้ำฮะ น้องปกติจะเพิ่นเอื้อยแล้ว
อืม
เอาดงดงใส่แล้ว
ดีใจเนาะ
อืม
เข้าใจมั้ย
ว่าหนึ่งเอื้อยจะขึ้นรถมากก็
ลงมานำเนาะ
เดี๋ยวนำแล้วบ่
อยากมานำอืมมือพุ่นนะ ใจนั่นนี่
เออเศร้าน้ำเอื้อย
อืมเจ้านำ
ตาย
มา
จังหน่อยมันสิให้นำเนาะ
อืมจังหน่อยจะให้น้ำไหมจักความแบบนี้
อืม อืม
ไอ้ยังบ่ทันจัก เอื้อยมากก็เชยโยของเลี้ยวน้ำชุดใช้ตาหมดแล้ว
อืม
พูดใส่คน กูเราจะไปกินกุ้งใส่เกาะซิวใส่เกาะ ก็
หน้าหมดแล้วอย่าเราไปดูพายดูน้อง
อืม
อื่น
อืมบ่
จักแล้วได้ยินว่าจักมือใดได้ยินว่า
มันเอิญเนาะ
อืม
ไปบ่เฮ้ยมัน
มาก็บ่มัก
โอ้ยบ่ปานไทยดอก บ่ชวนก็ไม่ลอยเด้อ
ป้าเขาของดิ
ไปก็ชวนเนาะ
กินไปเลย มันจะไปเย็นแล้ว
บอกมันแล้ว
นะ ผักตอนเอ็มมาแล้วป่ะ
อืมทักมันเองนะ
ไป
มันก็
ของหอมปอก
ว่า ไปเรียกนะ
อืม
อืม
ถ้าคนก็ยาวแต่มา ที่น่ะร้านมันก็บ่ออกของหอมมันก็บ่ออกลายเห็นไหมขึ้นมาขึ้นแบ่งเอาแม่
อะไรอะไรวะ
อืม
ปนุ้ยขึ้นมาพี่น้องวันเนี่ย
เอาอยู่
มาหาสาวแม่มาหาน้อง
แต่เดี๋ยวเขาใหญ่มาให้แม่
อืม แต่ชุมน้องกับโบอยู่วัน
อะไรที่เขาใหญ่มาให้เจ้าแม่เพิ่นน่ะ
อืม
ตายสมองมือใหญ่เถอะ มาสามร้อย
เอาจะพูดมาเย็น
เหนื่อยนะ อืม โอ้ยผักไป
มกปลาซิวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
มกบ่ง่ายนี่
ปากก็แซ่บ อีกมือสองมือได้ปล่อยติดลงมาเนาะ
อืมไปไปก็ก็หึบ่ได้หรอก
อืม
ไปกล้วยก็จะว่าแล้วผมจัก
นี่รถปั่นของเขาเจ้าเลย
อืม
มีเสียงรถ
เห็นอยู่กองเพื่อนบรรณาการ
ฮะ
กองเพื่อนบรรณาการเห็นอยู่ ทางขึ้นเลย
บอกไง หึ
ทางขึ้นบ้าน คือหมุนเลย
คนห้ามเขาก็เจ้าไปเจ้า
เพื่อนกับหมุนหมุน
อืม
อืม
เห็นหรอก เขาก็เป็น
มันเป็นนักเครื่องปั่น
อย่าง แบบเขาอัน เกี่ยวแล้วมันมันเนาะเขาคอยเขาขอบ
มันขอบ อืม
มุนแล้วก็สี
เอาผู้แจกเงินผู้หนึ่งตัดผู้หนึ่งมัดเลย
อืม มันทุกแห้งเนาะ
เอาว่ามาแก
อืมได้ละ
แล้วบอก
อยากไว้ฮะ อืมแล้วบ่อยาก
กูเจ็บเหรอ เห็นมึงทำเจียมเขามาเบิดมือ
มามาเข่าแล้ว
มาช่วยพระเฒ่า เขามอมาเขาช่วยพระเฒ่า
กินไว้แล้ว
เป็นยงคำเด้ กล่องก็คืออยู่พี่น้องเอ้ย
งัวบอก
อืม ฟังหมดแจ้ง แซ่บคือเก่าพี่น้อง นะครับคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไป สุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีแห้งสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สบายดี